สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาเข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ พาเข้าครัวเหมือนเก่าจ้าพี่น้องสิตำน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะตำน้ำพริกกะปิไหม ตำน้ำพริกกะปิทอดปลาทูค่ะพี่น้องไป ไปตำนำกันเนาะพี่น้องจ้า ไปค่ะไปพี่น้อง อู้ฮ้อนค่ะพี่น้องฮ้อนฮ้อน เขาบ่เปิดแอร์เขาสิทนได้บ่นี่ อันบ้านจังสิมันบ่คือบ้านเป็นหลังเด้อพี่น้องมันบ่มีลมบ่มีลมเข้านะพี่น้อง บ้านเป็นไอ้ทาวน์โฮมมันมันบ่มันบ่มีลมเข้า ถ้าบ่เปิดพัดลมก็เปิดแอร์อย่างสถานเดียว <laughs> ฮ้อน ค่ะป้าไปตำกันค่ะพี่น้อง พี่น้องใส่น้ำตาลใส่ อ่าเกลือลงไปนะเนาะ บ่ให้มันกระเด็นเนาะพี่น้องสั่นมันสิกระเด็นใส่ลูกกระตาข่อย เถิบมันอีกจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้ะ มันไก่ข่อยโพดเนาะ รับกล้อง โคกนี่ละตำค่ะพี่น้อง หอยกี้ หอยกี้กะปิค่ะพี่น้อง กี้กะปิอยู่ กี้กับกระทะได้ค่ะพี่น้อง หอม แต่ว่ามีบักแข้ง ไม่มีมะเขือพวงใส่นะคะพี่น้องจ๋า ตำตามมีตามเกิดนะคะพี่น้อง ไม่หยังก็ใส่อันนั้นนะพี่น้องจ๋า ใส่มะเขือบ่แม่นมะเขือพวงก็ได้ นี่ค่ะ ย่างด้วยกระทะเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ ดังไฟดังมัน ใส่ไปเลยจ้าพี่น้องจ้า ตำแจ่วกะปิ อัน สิตำให้ลูกนำค่ะพี่น้องตำเป็นโคกเดียวนี่แหละ เนาะ ตำเป็นโคกเดียวนี่แหละพี่น้องจ้า ใส่มะเขือลงไปเนาะค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็บีบบักนาวใส่นะคะพี่น้อง จังบ่ดำ ก็สิบ่อันนี้บ่พี่น้อง มันหันเกือบมันมันกระเด็นเข้าตาข่อย เดี๋ยวข้อยสิตักของข่อยออกสักก่อนพี่น้อง เพราะว่าข่อยกินรส กรุงเทพเนาะลูกนี่สิบ่ใส่น้ำตาลเลยจ้าพี่น้องจ้า นะตักของเจ้าของออกก่อน ถ้วยอยู่ใส่สิเบิด โอ้ย หาถ้วย ถ้วยกะ สิตักของข่อยออกก่อนจ้าพี่น้อง แค่นี้ก็พอข่อย กินผู้เดียวเนาะ นี่ของข่อย นี่ของลูก นะ ปรุง เวียดนามมาก ลูกเขาว่ากินหวานเลยนะพี่น้อง เขาบอกกินหวาน บ่ต้องใส่ให้เขาเลย เดี๋ยวขอไปเอาบักนาวอีกก่อนพี่น้องจ้า น้ำปลาบ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขาใส่เกลือลงไปแล้วเนาะ ใส่อันนี้ ใส่ผง ลงไป เพราะว่ามันเค็มแล้วเนาะพี่น้อง เอาน้ำอุ่นก่อนพี่น้อง ทนบ่ไหวพี่น้องเอ้ยข่อยละเปิดแอร์ซะแล้วข่อยฮ้อนข่อย บ่เปิดตายแน่ๆ ตายแน่สาวเวิงตายแน่ มันฮ้อนเขาคั่วฮ้อน มันเพียงพริกขี้หนูมีแต่พริกเม็ดใหญ่ๆ ซีมมาด้วยค่ะพี่น้อง กะปิเข้มๆนะ ใส่ผักนาวไปอีก บ่ค่อยเปรี้ยวปานใดจ้ะพี่น้อง ใส่ไปจักหน่อยน้ำตาลเข้ม ตัดหวานหวานตัดจักหน่อยนะพี่น้อง โอเคแล้วค่ะพี่น้องบาย น้ำใส่ไปเบิดเนี่ย ประมาณนี้ พี่น้อง ประมาณนี้นะคะของลูก นี่คือของลูกด้วยค่ะพี่น้อง สิยกให้พี่น้องเบิ่งมัดผ่านในโพดนะคะ บาทเชิดเจ้าของด้วยค่ะพี่น้องบาทนี้ ของเจ้าของค่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำใส่ เสียมือเสียมือแล้วเข้มแบบพี่น้องเข้มอัน มีเกลือเนาะ ประมาณนี้ ซีมไหมค่ะบีบมะนาวใส่แล้วเดี๋ยวสิซีมไหมพี่น้อง ว่ามันเป็นจังไง แต่ว่าข่อยต้องเติมหวานหน่อยนึง เพราะว่าข่อยกินรส รสกรุงเทพเนาะ <laughs> กรุงเทพสิกินหวานหวาน อืม นี่แซ่บ อืม โอเคค่ะพี่น้องแต่ว่าค่อยเผ็ดเลย มันพริกเป็นพริกไงเนาะมันเป็นพริกขี้หนู รสได้แล้ว สิประมาณนี้ นะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องประมาณนี้แหละ เจ็ด นะเดี๋ยวขอสิลวกผักบานนี้พี่น้องจ้า กระทะเดือดแล้วค่ะพี่น้องจ้าใส่เกลือจักหน่อย ไปตั้งพุ่น ใส่เกลือไปจักหน่อย นี่ค่ะผักข่อย มีน้ำเต้ากับดอกกระหล่ำเนาะค่ะ เดี๋ยวลวกเอาน้ำเต้าลงก่อน ลงพร้อมกันก็ได้พี่น้องว่าเป็นหยังนี่แหละ ลงไปเลย ดอกกระหล่ำก็ลงไป พร้อมกันไปเลย เล็กหน่อยมักกินแบบลูกข่อยนะมักกินแบบพอกรุบกรุบข่อยเพิ่นมักสิเป็ดเปื่อยจักหน่อยนะพี่น้อง เนาะกินไม่ถือกัน ฝาปิดก่อนพี่น้องจ้า เอาฝาแก้วปิดนี่สิโอเคบ่ อันนี้มันอันนั้นโพดมันหน่อยโพด ต้องฝาใหญ่กว่านี้โอ้ยมุดเข้าไป ฝานี้ก็ได้พี่น้อง นี่โอเคกว่ากัน เนาะพี่น้องจ้า สุกแล้วจ้ะพี่น้องข่อยจะปิดไฟ ว่าข่อยสิตักผักออกมาจ้าพี่น้องจ้าข่อยนอกน้ำเย็นเอาไว้เนาะ นอกน้ำเย็นเอาไว้ซะก่อนทอดปลาทูต่อค่ะพี่น้องค่ะ ปลาทูหนึ่งตัว ว่า มีกระเด็น ครับค่ะพี่น้อง ว่า บ่มีน้ำคือจังกระเด็นดีแท้ว่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง ปลาทู หนึ่งตัวเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะค่ะปลาทูหนึ่งตัวแล้วก็มีผักเนาะค่ะ มันเงาอีหยังเนาะดำๆนี่พี่น้อง เนาะค่ะแล้วก็เนี่ย ให้เบิ่งไกลๆค่ะพี่น้อง น้ำพริก นะคะ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคนค่ะ กับข้าวมาแรงนี่ก็สิมีประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ ง่ายๆเลยค่ะผักลวกแต่แซ่บอยู่พี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ <coughs> แคปหน้าจอไปก่อน คือออกให้พี่น้องเห็นนำ น้ำพริก ค่ะพี่น้องไปเลยค่ะ